สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Best Living Chiangmai ค่ะ วันนี้ก็อยู่กับชีเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะชีพาท่านผู้ชมนะคะ ลงมาทางใต้นะคะของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งปกตินะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปแถวส่วนใหญ่ก็จะเป็นโซนสันทรายนะคะแม่โจ้นะคะ หรือสันกำแพงสายใหม่นะคะ แต่วันนี้ค่ะเราพาท่านผู้ชมนะคะ ผ่านเส้นอำเภอหางดงมาจนถึงอำเภอสันป่าตองค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตำบลสันกลางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เราสามารถวิ่งบนถนนหลวงนะคะ หมายเลข หนึ่งศูนย์แปด นะคะ ก็มาถึงตรงนี้ค่ะ ไปเซ็นทรัลแอร์พอร์ตหรือว่าไปสนามบินนะคะ ก็ประมาณ สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ บ้านที่เราอยู่กันตอนนี้นะคะ คือโครงการ chann house นั่นเอง เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะคะ เป็นบ้านสั่งสร้างค่ะท่านผู้ชม แล้วก็วัสดุอะไรที่เจ้าของโครงการเลือกใช้นะคะ โอ้โห เกรดโรงแรมทั้งนั้นเลย แล้วก็บ้านอะสวยมากๆ ดูโมเดิร์น แล้วก็ทันสมัยนะคะ มันจะดูทันสมัยไปอีก สิบยี่สิบ ปีเลยทีเดียวเลยนะคะ บ้านตัวอย่างที่ชีจะพาท่านผู้ชมมาชมนะคะ อยู่ด้านหลังตรงนี้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ราคาเริ่มต้นของเขานะคะ เพียง สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ ราคาถูกมาก มาเข้าไปดูด้วยกันเลยค่ะ ถนนซอยนะคะ หรือว่าถนนโครงการของเขานะคะ ตรงนี้กว้างมากๆเลยนะคะ รวมฟุตบาทเนี่ยก็ประมาณ แปด เมตรนะคะ และตรงฟุตบาทนะคะ เขาก็ทำเอ่อคือเทียบคุณภาพเนี่ยคล้ายกับโครงการใหญ่ๆเลยนะคะอ่ามาดูพื้นที่ด้านในกันนิดนึง บริเวณนี้นะคะ เป็นโรงจอดรถค่ะ จอดรถได้สองคันนะคะ และรายละเอียดของบ้านนะคะ ที่ดินเขาเริ่มต้น ห้าสิบเจ็ด ตารางวานะคะ หรือถ้าหากว่าใครอ่ะชอบบ้านหลังมีพื้นที่เยอะๆ หลังใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะคะ ที่ดินเขามีสูงสุด เจ็ดสิบห้า ตารางวาค่ะ และพื้นที่ใช้สอยตัวบ้านนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร มีด้วยกัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ และเมื่อกี้บอกไปแล้วราคาเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ แต่ท่านผู้ชมคะราคานี้นะคะจะอยู่ไม่นานค่ะ เพราะว่าเขาเหลือไอ้ราคานี้อยู่หนึ่งแปลงนะคะ ถ้าท่านผู้ชมซื้อไปนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะแบบว่าเริ่มกระบวนการในการสร้างบ้านเนาะใช้เวลาประมาณ หก เดือนนะคะ ก็ระยะเวลาเนี่ยเขาจะต้องพิถีพิถันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาใช้ของดีแล้วก็ค่อยๆทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ถือว่าไม่นานนะคะ เป็นระยะเวลาปกติเลยนะคะอ่ามาดูในส่วนของด้านในตรงนี้กันบ้าง บริเวณโรงจอดรถนะคะ ตรงนี้เขาทำหลังคามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกหลังนะคะก็จะเหมือนกันหมดเลยนะคะทำให้ในโครงการเนี่ยบ้านเนี่ยดูไม่แบบไม่แตกต่างไม่แบบโดดแตกต่างกันเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังคุมธีมสวยงามอยู่นะคะ มาดูตรงนี้กันบ้างค่ะท่านผู้ชมด้านหน้าบ้านนะคะ จะเห็นว่าตรงนี้เขาทาเป็นสีแบบมันดูเป็นสี earth tone นะคะ ซึ่งเข้ากันกับยุคสมัยนี้มาก แล้วก็ชี้มองว่ามันจะยังดูโมเดิร์นไปอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีเลยทีเดียว ตรงนี้จะเป็นสี texture พ่นทรายนะคะของ เอส เค เค ค่ะ อันนี้ก็แบบทำให้ดูแพงนะคะ แล้วก็มันก็จะอยู่ไปได้อีกนานเลยนะคะเนี่ยค่ะ อ่ามาดูโซนฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งนี้ค่ะท่านผู้ชมพื้นที่ของตัวบ้านนะคะ ก็ยังเหลือกว้างมาก เมื่อกี้ลืมบอกว่าบ้านตัวอย่างนะคะ ก็จะมีพื้นที่ที่ดินนะคะ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปด ตารางวานะคะ นี่ ด้านหน้าบ้านเขาก็จะจัดสวนแบบนี้ให้นะคะ ทุกหลังจะจัดสวนปลูกต้นไม้ให้แบบนี้เลย พื้นที่ด้านหน้าบ้านเรายังเหลือเยอะมาก และด้านข้างก็ยังเหลือเยอะเลยนะคะ กว้างมากๆ ตัวบ้านนะคะ จนถึงกำแพงนะคะ ถึงรั้วเนี่ยมันก็จะอยู่ราวๆประมาณ สาม เมตรถึงสาม สามเมตรครึ่งนะคะท่านผู้ชม เราสามารถปลูกผักสวนครัวนะคะ หรือว่าเอาโต๊ะสนามอะไรมาวางก็ได้ หรือแม้แต่จะต่อเติมเพิ่มก็ยังได้เลยนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยเขามีประตูบานเลื่อนให้เดินออกมาได้นะคะ เห็นบางหลังนะคะ เขาปูกระเบื้องออกมาด้วยเป็นชานค่ะ อ่ามาดูด้านหน้าบ้านกัน บริเวณด้านหน้าบ้านตรงนี้นะคะ ก็เขาก็ปูเป็นกระเบื้องนะคะ เป็นชานยื่นออกมา แล้วก็ยังมีหลังคานะคะ ที่เป็นหลังคากันสาดเนี่ยค่ะ เวลาเราถอดรองเท้าหรือว่าวางของวางอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะฝนไม่สาดเข้ามามากนะคะ ไปะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันค่ะ ตัวบ้านที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ ก็จะเป็นบ้านเปล่านะคะ ซึ่งจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่า ถ้าคุณซื้อบ้านไปคุณจะได้ลักษณะประมาณนี้เลยนะคะอ่าและอย่างอย่างแรกเลยที่อยากจะแนะนำนะคะ คือบานกระจกตรงนี้นะคะท่านผู้ชมอาจจะแบบสงสัยเอ๊ะทำไมมันไม่เป็นสีเขียวเหมือนที่โครงการอื่นหรือว่าที่อื่นๆนะคะ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าสีชาทองนะคะ มันทำให้โทนหรือว่า mood and tone ของบ้านเนี่ยมันออกดูแบบซีเปียนะคะ อย่างที่ชี้บอกเลยว่ามันจะดูโมเดิร์นไปอีกนานนะคะ แล้วก็ไอตัวสีนี้เนี่ยมันแพงกว่าไอตัวสีเขียวตัดแสงพวกนั้นอีกนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะของบ้านของที่นี่ที่เขาเลือกมานะคะเนี่ยค่ะ ในส่วนของบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นโซน living นะคะ เราสามารถวางพวกโซฟานะคะ โต๊ะวางทีวีอะไรได้หมดเลย นี่เขาทำซ็อกเก็ตปลั๊กไฟอะไรมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของเพดานนะคะ ตรงนี้จะเป็นทรง slope ค่ะ คือความสูงนะคะ ตัวที่สูงที่สุดจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสาม เมตรเลยทีเดียวนะคะทำให้บ้านดูหลังใหญ่มากนะคะอ่ามาดูตรงนี้กันบ้าง ตรงนี้ค่ะจะเป็นกระจกบานใหญ่ๆ อย่างที่ตอนแรกเราบอกนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะต่อเติมพื้นที่ข้างบ้านนะคะ ก็สามารถต่อเติมออกไปจากตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ สวนสวยด้วย มาดูโซนฝั่งครัวกันบ้างค่ะ ในราคานี้ที่แจ้งไปนะคะ เขาก็จะแถมนะคะเคาน์เตอร์ built-in แบบนี้ให้นะคะ top แกรนิตสีขาวสวยๆ รูปตัว L แบบนี้ให้ไปเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้จะไม่ได้แถมนะ ตัวนี้จะเป็นแบบโชว์ให้ดูนะคะ แล้วก็ไอตัวบานซิงค์บานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีซิงค์ล้างจานด้วย หรือว่าถ้าหากว่าใครอ่ะคิดว่าเฮ้ยไม่อยากได้ครัวที่มันอยู่ใกล้กันกับห้องนั่งเล่น หรือบางคนกลัวว่ากลิ่นมันจะไปรบกวนนะคะ ก็ย้ายครัวมาด้านหลังก็ได้ ข้อดีของโครงการ chann house ที่นี่นะคะ ก็คือบ้านนะเป็นบ้านสั่งสร้าง แถมที่สำคัญนะคะ สามารถปรับแบบได้ด้วย สามารถปรับแบบได้ตามใจผู้อยู่อาศัยนะคะ ตรงนี้เลย ถ้าเกิดว่าเราอ่ะไม่เอาเคาน์เตอร์ครัวมาไว้ตรงนี้นะคะ เราเอามาไว้ตรงนี้แทนค่ะ แล้วก็ทำเป็นห้องนะคะ ปิดเลย และเราอ่ะก็มาใส่ประตูนะคะ ประตูที่จะเดินออกไปยังโซนซักล้าง ไม่ว่าอาจจะเป็นตรงนี้หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วถ้าถามว่าราคาอะไรยังไงนะคะ ก็เขาก็จะคิดตามจริงเลย ไม่ได้บวกราคาเลยนะคะ ก็คิดเป็นตารางเมตรค่ะ อาจจะคำนวณออกมาเป็นเท่าไหร่ ก็ตัดส่วนต่างอะไรออกไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็บวกเข้าไปประมาณนี้ค่ะอ่ะ มาดูโซนด้านหลังกันบ้าง เขาแถมอะไรบ้าง ก็จะมีแถมแท้งน้ำนะคะ แล้วก็ปั๊มน้ำค่ะ แท้งน้ำก็ของยี่ห้อดอสนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี้ก็จะเป็นพื้นที่สวนนะคะ ขออนุญาตเปลือยเท้าลงมาพาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยบริเวณสวนก็ได้กว้างๆแบบนี้เลย แล้วเขาก็จะปลูกต้นไทรเกาหลีนะคะ เนี่ยปลูกให้แบบถี่มากๆ ลองนึกภาพดูนะคะ ถ้าเกิดว่ามันโตแบบโตเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับม่านบังสายตาได้เลยนะคะอ๋อ และก็แนวคิดที่ว่าใช้กำแพงเป็นแบบซี่รั้วแบบนี้นะคะ ทางเจ้าของโครงการเนี่ยเขาอยากจะให้มันดูเป็นธรรมชาตินะคะ แทนที่จะรู้สึกว่ามันมันอึบหรือว่ามันทึบนะคะ มันก็ยังมีความโปร่งแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติ แถมที่สำคัญนะคะ การอยู่ร่วมกันของคนในโครงการเขาก็มองว่า เอ้ยมันจะแบบอาจจะมีความใกล้ชิดกันหรือว่าแบบเข้าถึงกันง่ายประมาณนี้นะคะ ซึ่งลูกค้าแต่ละท่านเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าเป็นลูกค้าที่คัดมาแล้วด้วยนะคะ เหมือนคัดลูกบ้านด้วยนะคะ พื้นกระเบื้องตรงนี้นะคะ ก็ใช้เป็นแกรนิโตนะคะ หกสิบคูณหกสิบ เซนค่ะ เป็นกระเบื้องสีขาวดูสะอาดตามากๆ และบ้านหลังนี้นะคะ จะมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำใช่ไหมอย่างที่บอกไปตอนแรก ที่สำคัญเขาจะมีห้องนอนอยู่ชั้นล่างค่ะท่านผู้ชม เป็นห้องนอนทั้งสองห้องเลยอยู่ด้านล่าง มาดูห้องนอนแรกก่อน ฝั่งนี้เลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะมีขนาดห้องอยู่ที่ประมาณสามคูณสี่เมตรนะคะ ก็สามารถใส่เตียงหกฟุตได้สบายเลย ใส่เตียงหกฟุต แล้วก็ใส่ตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ จุดที่ติดตั้งแอร์อะไรเขาก็ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว อืม นี่เลย อ่า มาดูกันห้องถัดมาค่ะ ถัดมาโซนตรงนี้จะเป็นโซนห้องน้ำค่ะ อยากจะบอกว่าห้องน้ำคือแบบหูโรงแรมห้าดาว ห้องน้ำกว้างมากและก็สวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม ห้องน้ำนะคะเขาแบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ก็คือโซนบริเวณโซนแห้งเนี่ยก็จะใส่เป็นกระเบื้องอีกสีหนึ่ง ส่วนโซนเปียกเขาก็เลือกใช้กระเบื้องเป็นสีโทนแบบว่าเป็นเป็นหินนะคะ ลายหินเนี้ยคือแบบมันดูสวยมากนะคะ แล้วก็ไอตัว rain shower ตรงนี้ก็จะแถมให้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ค่ะเขาแถมเป็นกระจก tempered glass มาให้ด้วยนะคะ แบ่งโซนเปียกโซนแห้งได้แบบว่าดีมากๆ เวลาเราอาบน้ำตรงนี้นะคะ น้ำมันก็จะไม่กระเด็นไปตรงโซนนี้ค่ะ และก็เขาก็ทำเป็น double step นะคะ double step ก็คือเนี่ยมันจะขังน้ำที่เราอาบไว้นะคะ ไว้ตรงนี้ค่ะ มันจะทำให้เราทำความสะอาดในห้องเนี่ยง่ายมาก ที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมอย่างตอนแรกที่ชีบอกไปว่าบ้านนะคะ เป็นบ้านสั่งสร้างแล้วก็ปรับแบบได้นะคะ คือคุณน่ะสามารถใส่อ่างอาบน้ำตรงนี้ก็ได้ หรืออยากจะเปลี่ยนลายกระเบื้องก็ได้นะคะ สามารถปรึกษาทางโครงการได้เลยว่าจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมส่วนต่างอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะ สามารถพูดคุยกับเขาได้เลย อ่ะมาดูที่อ่างล้างหน้ากันนะคะ อ่างล้างหน้าตรงนี้นะคะ เขาใช้ของคอตโต้นะคะ แล้วก็สุขภัณฑ์ก็ใช้ของคอตโต้เหมือนกัน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าเป็นหินขัดนะคะ ซึ่งทำมาสวยมาก เนี่ยค่ะมันดูสะอาดนะคะ ประตูตรงนี้ก็ใช้ของ ยู พี วี ซี นะคะ ไม่ลามไฟค่ะเนี่ยบานนี้ แล้วก็ขอบตรงนี้นะคะ ขอบวงขอบวงกบประตูนะคะ ก็เป็น ยู พี วี ซี เหมือนกันนะคะ กันปลวกนะคะ ไม่ลามไฟ มาดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งค่ะ ห้องนี้นะคะเล็กกว่าห้องเมื่อกี้นิดนึงนะคะมันอยู่ราวๆประมาณสามคูณสามเมตรนะคะจะอยู่ติดกันกับโซนโรงจอดรถนะ ฝั่งนี้ค่ะถ้าพามาชมตรงนี้มันจะเป็นใต้บันไดเนาะเนี่ยค่ะ เขาก็ ออกไอเดียมาประมาณว่าคุณอาจจะเอาไว้ใส่ตู้เสื้อผ้า built-in ก็ได้นะคะหรืออาจจะแบบเอาไว้วางของนะคะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของเหมือนกันเขาไม่ได้ทำมือจับมาให้แต่สามารถแบบกดแล้วก็เด้งออกมาแบบนี้ได้อ่านี่ก็จะเป็นห้องเก็บของเล็กๆนะคะในห้องนอน เนี่ยค่ะอันนี้ก็คือแบบดีไซน์มาแล้ว สำหรับตัวบันไดนะคะหลังนี้เขาจะออขอปูเป็นกระเบื้องค่ะคือทางคนซื้อนะคะเขาซื้อแล้วเนาะก็เขาขอปูเป็นกระเบื้องแต่บางหลังเนี่ยถ้าอยากจะปูเป็นไม้นะคะเป็นยางพาราประสานหรือว่าเป็นวัสดุอะไรอื่นๆคือสามารถคุยกับโครงการได้เลยนะคะก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนค่ะ หากหันหลังกลับมานะคะด้านหลังของชีตรงนี้ก็จะเป็นตู้โหลดนะคะที่เขาแยกไปแต่ละเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละอย่างเลยนะคะเป็นโซนเป็นโซนอะไรอย่างนี้เลยแอร์ก็ส่วนแอร์นะคะก็คือแต่ละห้องอะไรแยกไว้เลยถ้าเกิดว่าเกิดอะไรเสียหรือว่าอะไรเงี้ยก็สามารถ ควบคุมในแต่ละจุดได้นะคะซึ่งระบบไฟนะคะแล้วก็ระบบประปาเนี่ยของเขาที่เขาวางไว้นะคะคือเขาใช้เป็นแบบว่าแนวเกรดโรงแรมเลยทีเดียวนะคะซึ่งก็แปลว่าเขาอ่ะเป็นห่วงแล้วก็เขาเขาห่วงในเรื่องของความปลอดภัยมากๆเลยนะคะที่นี่ค่ะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้นสองกันต่อค่ะสำหรับชั้นสองตรงนี้นะคะก็จะมีหนึ่งห้องนอนนะคะกับอีกห้องโถงกว้างๆแบบนี้นะคะด้านหลังชี้ค่ะตรงนี้ก็จะมีกระจกบานใหญ่ที่สามารถเปิดรับลมได้ค่ะเผื่อว่าใครอยากจะติดตั้งมุ้งลวดแล้วก็มาเปิดแบบนี้นะคะก็จะได้อากาศที่โฟลว์เข้ามานะคะแล้วก็ท่านผู้ชมเห็นไหมคะตรงนู้นค่ะมองเห็นวิวดอยสุเทพด้วยแล้วก็แบบช่วงนี้ฝนตกนะเมื่อคืนฝนตกหนักมากแล้วก็มีหมอกแบบจางๆนะคะแบบสวยมาก นี่เลย มาดูโซนฝั่งนี้กันบ้างค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นโถงอเนกประสงค์นะคะโถงเราอาจจะทำเป็นห้องรับแขกหรือว่าทำเป็นห้องสันทนาการของตัวเองทำงานอ่านหนังสือนะคะหรือจะวางโต๊ะหมู่บูชาไว้ก็ได้นะคะส่วนตัวบ้านนะคะถ้าเป็นบ้านฝั่งนี้เนี่ยจะหันไปทางทิศตะวันออกค่ะจะรับแดดเช้านะคะส่วนฝั่งตรงนู้นนะคะข้อดีของฝั่งนู้นก็คือด้านหลังเป็นทุ่งนาหมดเลยค่ะมันเป็นช่องทางลมนะคะลมจะโกรกมากจะเห็นว่าฝั่งนู้นเนี่ยจะวิวดีมากๆเลยทุกคนห้องนอน master ที่อยู่ชั้นสองนะคะมันจะมีหน้าต่างใช่ไหมแล้วก็สามารถมองเห็น วิวแบบนี้นะคะ ไปเดี๋ยวพาไปดูห้องนอนกันค่ะ ขออนุญาตเปิดไว้ก่อนเพราะเสียงมันก้องมาก อ่ะมาดูห้องนอนกัน แต่ ห้องนอนตรงนี้นะคะก็กว้างนะคะ กว้างกว่าห้องนอนสองห้องข้างล่างนะคะ นี่เลย อย่างที่ชีบอกนะคะ บ้านฝั่งนู้นนะคะ จะได้วิวทุ่งนาค่ะ แบบกว้างๆนะคะ แต่สำหรับโซนฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวแบบเอ่อมันก็สุดลูกหูลูกตาเหมือนกัน เพราะว่ามันไม่มีสิ่งกีดขวางอะไรมาบังนะคะ นี่ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยทุกคน มาดูห้องน้ำในตัวกันค่ะ โหห้องน้ำกว้างเหมือนห้องข้างล่างเลย เนี่ยอย่างที่เราบอกนะคะว่าคุณสามารถปรับแบบได้ ถ้าหากว่าคุณอยากได้อ่างอาบน้ำนะคะ เขาก็ใส่ให้คุณได้นะคะ แต่ก็อาจจะแบบบวกเพิ่มไปเล็กน้อยหรืออะไรก็ว่ากันไปนะคะ หรือถ้าใครออชอบแบบ plain plain อยู่แล้วไม่ต้องมีอ่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาบเป็น rain shower ก็ได้ค่ะ คือทำให้ห้องน้ำเนี่ยดูแบบสวย luxury มากๆเลยอะนะคะอ่า เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันต่อค่ะ สำหรับงานรับประกันนะคะ ตัวโครงสร้างเขารับประกันให้ถึง ห้า ปีเลยค่ะ และก็งานสถาปัตย์นะคะอีก หนึ่ง ปี ระบบปลวกก็ดูแลให้นะคะอีก หนึ่ง ปีค่ะท่านผู้ชม ส่วนของแถมนะคะ ก็อย่างที่ชี้บอกเลยนะคะ ปั๊มน้ำแทงน้ำมิเตอร์มิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟนะคะ แล้วก็แถมระบบปลวกให้ด้วยนะคะอ๋อนอกจากนี้นะคะก็มีฟรีโอนให้อีกด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ชี้ลืมบอกนะคะ ก็คือตรงนี้เลยค่ะ ด้านบนตู้โหลดไฟนะคะเขาก็เดินปลั๊กไฟมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งปลั๊กไฟตรงนี้นะคะ เราเอาไว้ใช้เชื่อมต่อกันกับเราเตอร์ Wi-Fi ค่ะ แล้วก็เขาเดินสาย เข้ามาในตัวบ้านนะคะ สายพวกสายเคเบิลสาย Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ยไว้เรียบร้อยหมดแล้ว บริษัทพวกค่ายโทรศัพท์อะไรต่างๆ เวลาเขามาติดตั้ง Wi-Fi นะคะเขาไม่ต้องโยงสายระยงระยางเข้ามานะคะ ก็มาติดตั้งอะไรตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือชี้มองว่ามันดีมากๆ มันทำให้บ้านนะคะ ไม่ดูรกรุงรังนะคะเขาจำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาเสียบปลั๊กตรงนี้ได้ด้วย วางเราเตอร์ Wi-Fi ไว้ด้านบนค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมห่วงในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ก็เจ้าของโครงการนะคะ เขาก็อยู่ในพื้นที่ตรงนี้มานานนะคะ เป็น สิบยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ก็เขาบอกได้เลยว่ามันปลอดภัย และก็สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ถ้าหากว่าจะไปร้านสะดวกซื้ออะไรต่างๆนะคะ หน้าปากซอยใกล้ๆมีนะคะ เพราะตรงนี้เป็นเขตชุมชนค่ะท่านผู้ชม ห้างที่ใกล้ที่สุดนะคะ ก็จะเป็น Big C หางดงสองค่ะ ก็ประมาณ สาม โลนะคะไปโรงพยาบาลนะคะ ถ้าฉุกเฉินเจ็บป่วยนะคะ จะไปโรงพยาบาลใกล้สุดก็เป็นโรงพยาบาลหางดงนะคะ ประมาณ ห้า โลค่ะ ไปสนามบินนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยตอนแรกนะคะ ก็ประมาณ สิบแปด กิโลเมตรค่ะ โอเค ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ อยากจะมาชมบ้านโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการบ้านสั่งสร้างนะคะ ใครที่ไม่รีบอยู่นะคะ แล้วก็อยากจะได้บ้านสวยๆในราคา คุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์นี้นะคะ chann house ค่ะ ติดต่อโทรไปปรึกษาเขาได้เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะชีก็มาฝากกันเพียงเท่านี้นะคะ และคลิปหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปรีวิวกันที่โครงการไหนนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ